ยิน เฮาขอถามหน่อยว่า คือจังได๋ไว้ให้เฮามาสอนออกกำลังกายน้องสองคนนี่แหม
นั่นติล่ะ ผมก็งงอยู่ อ้ายมาลมใดเนี่ย
โอ้ย พวกมึงนี่มันไม่ได้รู้เรื่องอีหยังกันเลย หัดมีจินตนาการได้ไหม
จินตนาการเนี่ยของอ้าย
เอ้า ก็พวกสูบ่เคยเห็นแต่ยามผู้หญิงหุ่นดีๆงามๆน่ะเขาแต่งตัวมาออกกำลังกายกันนะ
มันเป็นยังไงวะ
เอ้า เขาก็ติดใส่เสื้อผ้ารัดรูป โซ่ส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนโหนกส่วนนู้นให้เขาได้เห็นกันนะนะ
สุดยอดเลยอ้าย เรื่องซัวๆแบบนี้นี่ ยกโป้ให้อ้ายเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้เลย
เฮ้ยบักคาเนี่ยมึงซ่อมมึงมาดาวะเนี่ย
สม
ใช่ ขอโทษหลายๆจ้า มาซา
ว้าว
พวกอ้ายเป็นหยังกันอยู่บ่นี่จ้ะ
น้องบ่เป็นหยังหรอกครับ อ้ายว่า เขาเริ่มกันเลยดีกว่า
เออแมนแมนแมนบักท้องนำออกกำลังกายเลย
อ่ะได้มาเฮามาวอร์มร่างกายกันก่อน เริ่มจากท่านี้เด้อเอามือแตะไหล่ หมุนไปข้างหน้าเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า 10